ทำนายฝัน ฝันเห็นว่าได้จับปู การเสี่ยงโชคจงแสวงโชคลาภจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน และจะมาจากทิศตะวันออก เร็วๆนี้คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล จะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งมากมาย จะมีความกังวลมากกว่าปกติ ความรัก คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าให้อย่างจัง คนที่มีคู่แล้วต้องใจเย็นอย่าหมางเมินกัน หมั่นเติมความรักให้กัน ดวงการงานการเงิน จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ จะเดือดร้อนเรื่องเงินจนถึงเป็นหนี้เขาได้นะ ก็เพราะความประมาทและความไม่หนักแน่นของคุณเอง ช่วงนี้จะลงทุนอะไรก็หาคนที่สนิทจริงๆ มาปรึกษาหารือกัน ไม่ควรนำความในไปเล่าให้คนนอกกลุ่มฟัง จะเกิดเรื่องหมางใจกันได้ เลขเด็ดฝันเห็นว่าได้จับปู ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ